พระเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรเป็นพระโอรสของพระเจ้าสัญชัยและพระนางผุสดีแห่งกรุงสีพี เมื่อประสูติพระองค์ก็ทรงมีจิตเมตตาใฝ่ในการให้ทานมาโดยตลอด ซึ่งอภิเษกสมรสกับพระนางมัทรี และมีพระโอรสคือพระชาลีและพระธิดาคือเจ้าหญิงกัณหา เหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นเมื่อบ้านเมืองใกล้เคียง เมืองกลิงคราชเกิดแห้งแล้งอย่างหนัก พราหมณ์จากเมืองนั้นจึงมาทูลขอช้างปัจจัยนาเคน ซึ่งเป็นช้างเผือกคู่บุญที่ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พระเวสสันดรทรงประทานให้ด้วยจิตกุศล แต่ชาวเมืองสีพีกลับโกรธแค้น เพราะกลัวบ้านเมืองจะล่มจม จึงทูลขอให้พระเจ้าสัญชัยเนรเทศพระเวสสันดรออกจากเมือง พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรีและกุมารทั้งสองทรงออกเดินทางเข้าสู่วงกต ระหว่างทางพระองค์ยังทรงสละม้าให้แก่พรานที่มาขอ จนต้องเดินทางเข้าสู่ป่าเพื่อบำเพ็ญตบะเป็นฤาษี ในขณะเดียวกัน ชูชกพราหมณ์เฒ่าผู้มีรูปร่างอัปลักษณ์แต่มีเมียสวยชื่อนางอมิตา ถูกนางสั่งให้ไปขอตัวพระชาลีและพระกัณหามาเป็นทาสรับใช้ ชูชกจึงเดินทางลัดเลาะป่าไปจนถึงเขาวงกต เมื่อชูชกไปถึงขณะที่พระนางมัทรีออกไปหาผลไม้ในป่า ชูชกได้ทูลขอพระกุมารทั้งสอง พระเวสสันดรชาดกทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก ยกกุมารให้ชูชก เมื่อแม้พระองค์จะทรงเจ็บปวดในพระทัยเพียงใด แต่ก็ทรงถือว่าเป็นบุตรทานบารมี เพื่อหวังโพธิญาณในอนาคต ทางด้านพระนางมัทรีเมื่อกลับมาไม่พบลูกก็ทรงโศกเศร้าจนสลบไป พระเวสสันดรทรงปลอบประโลมและแจ้งความจริงจนพระนางมัทรีทรงอนุโมทนาในทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่นี้ด้วย ท้าวสักกะหรือพระอินทร์เกรงว่าจะมีคนใจบาปมาขอพระนางมัทรีไปอีก จึงจำแลงกายเป็นพราหมณ์มาขอพระนางมัทรีไว้เอง เมื่อพระเวสสันดรทรงยกให้ พราหมณ์จึงคืนพระนางให้และฝากพระเวสสันดรดูแล เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ใครมาขอได้อีก ทางด้านชูชกก็พากุมารทั้งสองไป เกิดหลงทางเข้าไปในกรุงสีพี พระเจ้าสัญชัยทรงจำหลานได้ จึงขอไถ่ตัวด้วยทรัพย์สมบัติทั้งหมดมากมาย ชูชกที่กินอาหารเกินขนาดจนท้องแตกตายในที่สุด หลังจากนั้นพระเจ้าสัญชัยจึงยกขบวนไปรับพระเวสสันดรและพระนางมัทรีกลับคืนสู่พระนคร ท่ามกลางหยาดฝนโบกขรพรรษที่ตกลงมาสร้างความชุ่มชื้นเย็นไปทั่วทั้งแผ่นดิน
พระมหาชนกชาดก พระมหาชนกเป็นโอรสของพระเจ้าอิริทชนก กษัตริย์เมืองมิถิลา ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติ พระเจ้าอิริทชนกสิ้นพระชนม์ พระมารดาของพระมหาชนกจึงพาพระองค์หลบหนีออกจากเมืองไปอาศัยอยู่ต่างเมือง เมื่อพระมหาชนกทรงเจริญวัย พระองค์ทรงทราบถึงชาติกำเนิดของตน จึงตั้งพระทัยเสด็จกลับเมืองมิถิลา เพื่อทวงสิทธิในราชสมบัติ พระองค์เสด็จเดินทางด้วยเรือ แต่ระหว่างการเดินทางนั้นเกิดพายุใหญ่ ทำให้เรืออับปางกลางมหาสมุทร ผู้โดยสารส่วนใหญ่หมดกำลังใจและจมน้ำเสียชีวิต แต่พระมหาชนกไม่ย่อท้อ ทรงว่ายน้ำด้วยความเพียรตลอดหลายวันหลายคืน แม้จะอ่อนล้าและไม่รู้ว่าจะถึงฝั่งหรือไม่ก็ตาม ด้วยความเพียรอันยิ่งใหญ่ เทพธิดามณีเมขลาได้เห็นถึงความตั้งใจของพระมหาชนก จึงเข้าช่วยเหลือและพาพระองค์ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย ต่อมาพระมหาชนกเสด็จถึงเมืองมิถิลาและครองราชสมบัติตามสิทธิ์ ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรมและหลักธรรม ครั้นเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาเห็นถึงความไม่เที่ยงของชีวิตและอำนาจ จึงสละพระราชสมบัติ ออกผนวชและบำเพ็ญธรรมเพื่อความหลุดพ้น
จะเล่าเกี่ยวกับมโหสถชาดกครับ ท่านเป็นเด็กที่มาพร้อมแท่งยาวิเศษ มโหสถเกิดมาในครอบครัวเศรษฐี ในวันที่เขาเกิดเขาถือแท่งยาวิเศษออกมาด้วย เมื่อนำไปรักษาใครก็รักษาหายขาด ท่านพ่อจึงตั้งชื่อเขาว่า มโหสถ พออายุได้เจ็ดขวบ เขาก็ฉายแววอัจฉริยะ ระดมเพื่อนๆ เด็กๆน้องๆ มาสร้างศาลาขนาดใหญ่ที่มีที่ให้ให้คนพักเดินทางสนามเด็กเล่น และที่ตัดสินคดีความ จนเป็นชื่อเสียงของเด็กน้อยคนนี้ดังไปถึงหูพระวิเทหราชแห่งเมืองมิถิลา คดีเด็ดของมโหสถ ก่อนจะได้เข้าวังมโหสถต้องทำข้อสอบจากพระราชาหลายอย่าง ซึ่งเป็นคดีที่แสดงถึงไหวพริบที่ล้ำเลิศ เช่น คดีหัวกะโหลก ในการแยกหัวกะโหลกผู้ชายกับผู้หญิง มโหสถบอกว่ารอยต่อกะโหลกชายจะตรง ส่วนรอยต่อกะโหลกผู้หญิงจะเคี้ยว คดเคี้ยว สอง คดีไม้ตะเคียน ให้ทายว่าด้านไหนเป็นด้านโค้ง ด้านไหนเป็นด้านปลาย พระมโหสถเอาไม้ไปปล่อยในน้ำ ด้านที่มีโค้งจะหนักและจมลงมากกว่า คดีชิงลูก ให้ผู้หญิงสองคนแย่งเด็กกัน ใครเป็นแม่เด็กจริงจะปล่อยลูก เพราะว่าแม่เด็กจะทนเห็นลูกเจ็บไม่ได้ และก็จะปล่อยมือก่อน ศึกริษยาในพระราชสำนัก เมื่อพระมโหสถได้เป็นที่ปรึกษาให้กับพระราชา ก็ถูกอาจารย์ทั้งสี่อิจฉาจนถูกจ้องทำร้าย ถึงขนาดเคยใส่ร้ายจนพระมโหสถต้องหนีออกจากวังและไปปลอมตัวเป็นช่างปั้นหม้อ แต่สุดท้ายมโหสถก็ใช้ปัญญาพิสูจน์ความบริสุทธิ์จนกลับมาช่วยพระราชาจากแผนการหน้าแตกของอาจารย์ทั้งสี่ได้ทุกครั้ง ศึกชิงไหวพริบกับพระเจ้าจุลนี นี่คือช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตและอาจารย์เกวัฏต้องการจะร่วมแผ่นดิน จึงใช้อุบายส่งกองทัพไปล้อมเมืองมิถิราช มิถิลา สงครามจิตวิทยา มโหสถใช้กลอุบายทำให้ทัพพระเจ้าจุลนีแตกพ่ายไปก่อนครั้งแรก โดยไม่เสียเลือดเนื้อ อุบลอุโมงค์มหัศจรรย์ พระเจ้าจุลนีจึงเปลี่ยนแผนลวงพระเจ้าวิเทหราชไปดูเมืองปัญปัญจละเพื่อฆ่าทิ้งเพื่อฆ่าทิ้ง แต่พระโหสถมองออกจึงส่งคนไปสร้างอุโมงค์ยักษ์ที่ไม่มีทางที่มีทางซับซ้อน มีประตูกลและภาพสวยงามล่อใจ การชิงตัวคืน ในขณะที่พระเจ้าวิเทหราชกำลังจะถูกฆ่า มโหสถใช้ทางลับในอุโมงค์เพื่อชิงตัวลูกเมียของพระเจ้าจุลนีเป็นตัวประกันก่อน แล้วจึงชิงพระเจ้าวิเทหราชกับเมืองมิถิลาได้อย่างปลอดภัย